นี่ขึ้ต้นนี้นอกสมมุดว่าถ้าเอาไปปลูกขามีอมีเพียไฟไ่แดงเป็นังสี่หละถ้าเอาไปปลูกเฮดไห้พี่น้องมุเสเซียกับพี่น้องล่อง้ากบังหลดทั้งในใจของเขาเห็นจะเป็นดำๆเรืองเรืองอสีสไปปลูกเกิดบอ่อเกิดเกิดแน่นอนพี่น้องแต่ว่า ขาจะมีลักษณะหยอดเป็นแบบหยอดเติมของเขาพี่น้องสิปลูกมั่นในปีนี้ย่าลืมใช้ใจในเรื่องการขัดถอนพันธุ์นะพี่น้องเด้อของใช้ใจเป็นพิเศษเด้พี่น้องเด้อเพราะว่าปีนี้เพียไฟลา่แดงระบาดเป็นพิเศษเนาะบัว่าอยู่ใช้อยู่ใช้ก็เจอปัญหาเพียไฟลลยแดงหาพี่น้องบ่ใช้ใจในเรื่องการขัดถอนพันธุ์กะจะเป็นค้าวมัมงวานี่เป็นููสบายดีพอแม่พี่น้องพี่น้องปลูกมั่นเคยสงสัยบ่ว เป็นยังเวลาที่เขาปลูกมันสป,ปลังลงไปแล้วยอดมันสป,ปลังของเขาหรือว่าต,ตน้นบางที่สิมีลักษณะเป็นแบบนี้นอพ่นองนอ,นอคือบะมงใดไทยพอเมพี่นองเบิ้งในตอนนี้พี่นองนหลายๆคนกสิสีสงไซนอว่าเป็นยอดเอียงเวลาที่เขาปลูกลงไปนอพ่นองนอแต่ละเทอรหันต้นของเขาเวลาเกิดขึ้นมาหันไดประมาณขืบหนึ่งหมหรือว่าสองขืบกับสิมีลักษณะ อยอดเป็นแบบนี้เป็นยอดที่กูดเหลืองบวใย,ยัยบวสมบูรณ์นาอพี่น้องนอต้อนกระน,น้อยพี่น้องหล,ลายๆคนก็ชี้ช่องไซว่าเป็นยอดอีกยังแต่ว่าตอนนี้ที่ประงงในไทยพอม่พี่น้องเบงื้องนี้ในช่องต้นนี้สาเหตุที่เกิดเป็นแบบนี้นาอพี่นอ้องนอ,กนอกเกิดจากเพลยไฟไล่แดงเนอะพี่น้องเด้อนี่พี่น้อง เกิดจากเพีย้ยไฟไดแดงอ่ามาดูดนำเลี้ยงในกกมันชะปลังเฮทไทยหยอดเข้าขูดนอนในหนาแรงนี่เป็นสวนของพ่อเฒ่าคางสวนของบะมงสวนบะมงอยู่คางหัวขามไปเบื้องนันแต่สวนองเล่านี่เจอลายบะมงก็เลยถ่ายอ่ามาถ่ายพอแม่พี่นนองเบืองนี่เจอลายขนาดตองพี่หนองเนาะแต่ละต้นแต่ละต้นนี่เรีวยกว่าสวนของพ่อเฒ่านี่ เอนักเลยแต่ว่าเด้อพี่น้องเนอคขั้นเฮาเอาต้นมันสัปะหลังที่เป็นเพียไฟได้แดงนี่ไปปูอ่าก็จะเกิดเป็นแบบว่าคือพี่น้องบางคนนอปูมันสัปะหลังก็สีเห็นแหละวาอ่าเวลาที่เฮาไปปลูคันบางที่ิมีต้นอ่าเป็นลักษณะอายอดเป็นแบบนั้นนอพี่น้องนะเป็นแบบนั้นเกิดขึ้นมาได้คืบนึงก็เป็นแบบนั้น เป็นยอนสาเหตุที่ว่าใหาเอาต้นมัสลังทีเป็นเพียไฟไลายแดงเนาะเขามีเสืออ่าเป็นมีเสืออยู่ในหันแล้วอเอาไปปลูกก็จะเกิดเป็นยอนดเป็นแบบนี้เนาะพี่น,อนอ้นองเนาะนี่คือตน้นนีเนาะสมมุิว่าเหาเอาไปปลูกเขามีอ่ามีเพียไฟไลายแดงเป็นสงสี่หละใหาเอาไปปลูกเฮทไหด้อ่าเหาไปปลูกแล้วเกิดขึ้นมากระเฮทไหด ยอดมันสับปพลังต้นมันสับปพลังขาหันแค่แกนอลไรกันยอดก็สิเป็นลักษณะเดียวกันเนี่เพราะว่าทั้งในของอต้นมันสับปพลังที่เป็นแบบนี้หันจะบ่มีเนื้อเนื้อขาวใจขาวอลไรกันเจะบ่มีเป็นแบบนั้นเพราะว่าเพื่ไฟได้แดงหันได้เจาะเข้าไปกินทั้งในและประเทศไทยก้มมันสับปพลังหันเป็นลักษณะแบบนี้น้องพี่น้องนอนนี้ ไปอีกซีเหล่าห้าไปปูกะจะเกิดเป็นยอดอ่าเป็นยอดแบบนี้นอกพี่น้องนอกนี่เป็นยอดแบบนี้นี่คือทั้งในโกกมันสปลังที่เป็นเขีย่ยไฟไดแดงนอกพี่น้องนอกอ่าพี่น้องล่องฮักเบิงไหนเลยเด้อว่าทั้งในของโกกมันสปลังที่เป็นหันจะมีอ่าเปลือกทีเรื่องเหลืองแต่ก็ใจมันสปลังหันจะเป็นเรื่องเหลืองแบบ บสมบูรณ์แข็งแห้งน้องพี่น้องนาบบกขาวบวไซคือต้นที่สมบูรณ์แข็งแห้งถ้าต้นใดที่เป็นเพียไฟไดแดงครพี่น้องล่องฮักเบื่องหลเดอคือต้นนี้เอามือฮักเบือ่องหลดแล้วทั้งในใจของพวกมันสัปปะหลังสิเป็นเรื่องเลืองขอบเรื่องเลื้งขึ้น่งสีถ้าเอาไปปลูกกันะเทศไทยพวกมันสัปลังหยอดของเขาหันเป็นแบบนี้้อพี่น้องเดอ้อคือต้นนี้น้องพี่น้องเอาไปปลูกสม,มุดว่า พี่น้องตัดเอาเพียงนีนอ้องไปปลูกแต่ว่า,าต้นทั้งรุมหันสมบูรณ์แข็งแห้งอยู่อ่าสมบูรณ์แข็งแห้งอยู่ขึ้นมากข้นมากนาออ่าได้ชานีที่ว่าไปปลูกได้นาะพี่น้องนาองอ่าพี่น้องท่านใดที่ขาดแคลนมันสัปปะลังแบบว่าได้ให้มันหันอ่าพันมันสัปปะลังโบราณก็สามารถไปปลูกได้ได้เพียงชานีแต่ว่าคืบหนึ่งหรือคือบายข้นไปนี่มาให้เอาเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่า เพียงหนีลงมาอ่าเพียงหนีลงมานอ่อประมาณขืบหนึ่งหรือคืบไปลงมาจะมีเสือของอ่าเพียไฟแดงแดงนี่อยู่ในลํำมันสปหลังหันพี่น้องลงฮักบังโหลดพี่น้องมาเสือประมาณขืบหนึ่งฮะคืบเคืองนี่พี่น้องเอาเพียงหันเดอ้อพี่น้องเอาเพียงหนีลงมานี่สามารถเพลทถอนพันไดแต่ว่าพีนาน่น้องทันไดหันขาดเครนมันสปหลังในไหมันนอ่อสามารถเอาไปเห็ดไดแต่ว่ากระต่องสังเกตใหดีได้พี่น้อง นี่คือต้นนี้นอต้นทั้งหนาบางงงนี่ทั้งเถิงนี่งามสมบูรณ์แข็งแห้งว่ามาทั้งลุมนี่กะมีเพลยไฟไดแดงนี่เห็นหมพี่น้องเขาเป็นโรคนี่เห็นห่พี่น้องเป็นโรคบุบบางงูผว่าเป็นโรคอีกยังแต่ว่าเกิดจากเพลยไฟไดแดงนอ่นี่กะเห็นห่พี่น้องมีเพลยทั้งเถิงนี่งามสมบูรณ์แข็งแห้งเห็นบ่พี่น้อง ถือว่าบบมีอียังเลยหยอดกับสมบูรณ์แข็งแขงแต่ว่าพี่น้องมาเบื่องทางลุมนี่เขาจะเป็นอยู่ลุมจงซีเลยถือว่าเป็นนักแล่เป็นเป็นแตลุมเขาจะเป็นขึ้นเท่งขึ้นเท่งเลยนี่นี่แหละพี่น้องการใส่ใจในการขัดถอนพันธุ์มันสปลังไปปลูกแต่ละเื่อหันเอาควรใส่ใจในเรื่องนี้้ะพี่น้องเ้อเพื่อป้องก,กันโรคอ่าที่มานํามันัสปลังไปปลูก จะมีโรคเหตุแห่งอัตาการเกิดหรือว่าการแตกหลากของข,องของ้าหันดีขึ้นนะพี่น้องเนอนี่ก็เป็นอีกสาเหตุหนึ่งที่ว่าเขาไปปลูกหลเหตุแห่งอัตราการเกิดการแตกหลากบดีคือต้นนี้เนาะพี่น้องเนาะถ้าพี่น้องเอาไปปลูกนี่พวอ,องเสือเลยว่าอัป,ปกันเลยว่าร้อยปเปอร์เซ็นต์จะมีลักษณะหยอดเป็นแบบต้นเดิมของ,ของ,ของเขาแน่นอนจะมีลักษณะเป็นหยอดเป็นต้นแบบต้นเดิมของ,ของเขาแน่อนอน พี่น้องสังเกตมลดพี่น้องปลูกมันนอแต่ละปีเพราะว่าพี่น้องท่านได้อาจิเจอไปว่าปลูกขึ้นมาในคืบหนึ่งคืบหนึ่งแล้วมันสัปะรังก็จะมีลักษณะยอดเป็นแบบนี้บบใหญ่บแย,ย,บยวเป็นเรื่องเลี้ยงแนีนี่บดถอดยอดขึ้นมาบยายบใหญ่บดสูงนอมองมองเสือเรว,วันไล่าทานอาจฉิเจอปัญหานี้ mm hmm. เกิดจากสาเหตุนี่แหละพี่น้องเอ้ย mm hmm. เกิดจากสาเหตุที่ว่าเอา,เอาต้นมันสัปะรังที่เป็นโรค เป็นเพียจะสีนอเอาเองง่ายมาเป็นโลเป็นเพียแหละเอาไปปลูกไปปลูกละต้นมันสัปะหลังของเขากเกิดขึ้นมากก็จะเป็นแบบเดิมนี่พี่นอ้องพี่นอ้องไล่ทานเทว่าขาดแค้นมันสัปะหลังขาดแค้นถอนพันธุ์นอเยากเอาถอนพันธุ์ไปปลูกกันสามารถเอาเอาไปปลูกไหแต่ว่าให้เพียงเพียงนี่นอ เพียงหนีลงมาประมาณขืบหนึ่งหรือว่าคืบไปพี่นนองตัดเพียงหันพี่นนองมาเสียกับพี่นนองล่องฮักบวงหลดทั้งในใจของเขาหันจะเป็นดำๆเรื่องเหลืองเลขสี่ไปปลูกเกิดบอ่อเกิดเกิดแน่นอนพี่นนองแต่ว่าเขาจะมีลักษณะหยอดเป็นแบบหยอดเดิมของเขานี่บ่อใหญ่บยย่อสูงไปพี่นนองเด้อพี่นนองอยากเอาไปปลูกก็เอา เพียงที่เขาเป็นโลกลงมาคืบหนึ่งพี่น้องตัดเพียงหันแต่เอาไปปูจ,จ่ายเหตุให้อัตราการเกิดการแตกลากอะกาหยของเขาจะ,ปะเปลี่ยนแบบนี้ด้วพี่นอ้องเนออ่าพี่น้องควรขี่ช้ใจในเรื่องการขัดถอนพันธุ์เป็นพิเศษด้อพี่น้องสำหรับคลิปนี้บะม,ง,มงกวังว่าจะเป็นประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องบมไลกับหน่อยเนาะ ทีกำลัางสิปูมันสปลังอยู่เพราะว่าจะเป็นมืออไม่หรือว่าผู้ปูมันสปลังอยู่อาบทันหูว่าสิคัดเลือกถอนพันธ์แบบใดอันนี้มมงงงกะมาบอกนออมือนี้นอ้ออาคลิปนี้มีประโยชน์มีสาระมังงงกับเขาก็ร่งใจจากพ่อแมมพี่นองซอยกดติดตามเพื่อเป็นกลังใจมังงงในเดพ่นองเดอแลแต่เพื่อติดตามผลงานมังงงไปเรื่อยดเด้อพเ่นิองเดอสํสำหรับมือนี้คลิปนี้ ค <S ess ly> <S ess ly> ำนิ่งนอพี่น้องนออมงกัอขอขอบใจทุกการติดตามทุกการทับซมวมนะพี่น้องเด้อขอบใจได้หลายแต่พี่น้องสิป,ปูกมั่นในปีนี้อย่าลืมใส่ใจในเรื่องการขัดถอนพันุทนะพี่นอ้องเด้อของใส่ใจเป็นพิเศษเด้อพี่นอ้องเ,เด้อเพราะว่าปีนี้เพลยไฟลายแดงระบาดเป็นพิเศษเนอเอาววาอยู่ใช้อยู่ใช้กะเจอปัญหาเพลยไฟลายแดงถ้าพี่น้องบ่ใส่ใจในเรื่องการขัดถอนพันุ์กะ จะเป็นเครื่องมะมงวาเนี่ยไปปู่อ้าวพี่น้องมะมงกาสิขอจบคลิปลงเพียงเท่านี้เด้อพอกันไหมคลิปหน้าได้พี่น้อง